ค่ะสวัสดีค่ะ มาตามแนวทาง มื้อนี้ก่อนสิไปหอประทับปู่ชีปะขาวมาแวะซื้อกับข้าวเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งคุณยายขายของจ้า คุณยายมีแนวทางบ่น้อ จ้าสวัสดีค่ะ คุณยายฝันบ่ค่ะ
อัน
ฝัน
ฝันบ่บ่เป็นทาดอกฝันทางนี้นะ
ฝันบ่น้อ ฝันบ่เป็นทาบ่
เออเออฝันทางนี้นะฝันฝันบ่มีประโยชน์
<laughs>
ฝันทางนี้นะฝันบ่มีประโยชน์นะ
ฝันนอนนอนโลด
แม่นฝันบ่มีประโยชน์ อันนี้มี
ผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนเด้อค่ะเด้อ ตาน้อย
กินข้าว ใส่น้ำเพิ่นเอาใส่น้ำ ไปมันย้ายมา อ่านฟอง
ค่ะ คุณยายขายดีๆเด้อค่ะเด้อ
เออ สมมอนปาก
คุณยายขายปิ้งไก่ฝันไหมคะ
ไม่เคยฝันเลยค่ะ ไม่ได้นอนก็เลยไม่ฝัน
ค่ะ
นอนดีหลาย
เออนอนดีหลายไม่ได้ฝันฝันฝันก็มาบอกเด้อ
จ้า
ไม่ได้ฝันเลยนี่เด้ เนี่ยรถหน้าหมาบ่แม่นหว่า
ตามนั่นเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวซื้อเลขรถตัว
สิไปต่อหอประทับปู่ชีปะขาวค่ะ
เลขรถนี่ล่ะ
แตงโมลูกโตเบลอสวัสดีค่ะ